สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ดับเบิลบิว อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมาถ่าย เอ็ม วี นะครับผม เอ็ม วี เพลงนะครับ ซึ่งผม cover เพลงฮักนะครับผมเพลงฮัก ซึ่งเพลงนี้ผมชอบมากมันเพราะมากนะครับ ถือโอกาสมากลับบ้านที่ร้อยเอ็ดนะครับ ก็เลยมาถ่าย เอ็ม วี ที่ทุ่งนานะครับผมนี่บรรยากาศบ้านๆบรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮาเนี่ยนะครับพี่น้องผมกลับมาไทยเรื่อยๆนะครับ นี่มากับ มูครับผม
นี้ก่อน
ตากล้องครับ เด็กฟิล์มครับพี่น้อง
เอาอย่าหาว่าไปตัวไหมล่ะ
<laughs>
อย่าซื้อเขาเบิร์ด
นี่ครับหมูผมเป็นคนละเอ็ดน้ำกันนะครับนะสวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
<laughs> นะครับผมอ่าหูจักกันอยู่บุกาทาเลนนะครับอยู่ละเอ็ดก็เลยถือโอกาสมาให้เพิ่นมาซอยทายนะครับ พี่น้อง
หายไปไหนจากเทคเลยครับ
ไม่เพราะว่าผม
ว่าลองว่า
lip sync บ่ตรงครับพี่น้อง ตอนนี้
พอดีอยากลองเพลงเองแต่ว่าลิปซิงเจ้าของมาตรงเนี่ย
ตอนนี้อุปสรรคของผมก็คือมดครับ มดกัด นี่ ปัง พี่น้อง มด มด นี่ก็มด ว่าไหว เดี๋ยวผมขอไปถ่ายต่อครับพี่น้อง ทุกคนครับตอนนี้ก็สิไปถ่ายอีกเขาเรียกว่าอหย่างก็อีกโลหนึ่งบอกหรือว่า เออ อีก location หนึ่งนะครับผม ตอนนี้มดแดงเล่นงานครับพี่น้องเอ้ยทางอันนี้ก็ลำบากดิพี่น้องบ่แม่น <laughs> เข้ามาได้ง่ายๆดีครับ เพลงนี้ทุ่มทุน เอ้ย ทุ่มทุน ทุ่มทุนสร้าง เออ เพลงนี้ <laughs> ทุ่มทุนสร้างนี่ครับ ทุ่มเทกับ นี่ครับ เพิ่นหา location ให้นั่นเห็นบ่ <laughs> เพิ่นสิเห็นแบบว่าเพิ่นสิมี เออสวยๆเอออันนี้สวย
เอาไปนั่งแบบเสียงเอาหมดแล้ว
เออ สวยๆ เดี๋ยวผม
ค่าแต่
ผมขอไปถ่ายก่อนนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลัง สิลับ ลับฟ้าแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ
ถ่ายแล้ว
ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ เราจะมาเริ่มที่ขึ้น
<laughs> ขึ้นไป
อันนี้ตากล้องบอกให้ขึ้นนะพี่น้อง
นั่งมาหันนั่งมาหัน
แต่มันหักเฮ่ลงมานี่เตรียมพร้อมแล้ว
เอาขัดโดนใหญ่ไปนั่นหักก็ล่องมึงแล้ว
นั่งใส่
เออนางหันขึ้นมาอีก
นี่นะครับเยอะ กราบไม่ครับพี่น้อง
มึงนะครับว่าเป็น เอ็ม วี หลักหรือว่าเป็น เอ็ม วี ผี <laughs> ต้นไม้โยก ต้นไม้โยกแล้ว เป็นตาย้านบ่ติ เอาเลยเด้ออ่ะครับสิต่อไปสิถ่ายแล้วเด้อครับ
เจอกันครับผม ทุกคนครับตอนนี้ตากล้องมาถิ่มผมไว้ถึงนี่นะครับเฮ็ดจังไหนล่ะบัดพี่น้อง อย่าเพิ่งมา ทุกคน ช่วยผมด้วยพี่น้อง ลงมาได้ มาเอา iPad เนี่ยนะ ทุกคน พ่อแม่นแนวเอาแล้ว อุ้ย เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรเกิดข้างนอก นี่ครับเรียบร้อย ทุกคนทุ่มทุนสร้างบอกแล้วว่าทุ่มทุนสร้าง ขอบคุณเลยล่ะ กะจังไดกะฝากติดตามนะครับ cover เพลงฮักนะครับมื้อนี้ก็มาถ่าย เอ็ม วี แล้วจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกดกระดิ่งกิ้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 งนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอจบการเขาเรียกว่าอีหยังก็เขาเอิ้นว่าหยังก็เอิ้น vlog มันวะเขาเอิ้นว่า vlog ถ่าย เอ็ม วี นะครับบ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ
และนี่ก็คือสภาพทางออกจาก location มัน ทุรกันดารปานใด
ทางไปให้ไปนาเนาะ
โอ้ไกลปานนี้ก็ยังอยากเข้ามาเนาะ